ขอบฟ้าเหนืออาณาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดิ้นฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้าทิ้งของมันคลอ อาแขนรอยโลกโอบโลกไว้ภายใน เหมือนอ้อมกอดรักแม้ได้โอบใคร ชาติภาษาไม่ สำคัญเท่าใจตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือ สื่อภาษาสวรรค์ เฝ้าแต่คอยรอรักอยู่ หมายถึงชื่อรักคู่ใจ กลับไม่สมดังไฟไฟ นับวันร้างไกล เขาใหญ่ด่วนตัดรอน แอบไปมีคนรักใหม่ แท้ดวงใจไรแน่นอน ไม่นานรักรักใครคลอก็พลันหลงจอ ไม่เคยย้อนกลับคืน เพียงใด ช้ำใจ ทนกล้ำกลืน ไปรักคนอื่น รักคืนมา รักไม่มีเหมือนดังเคย อยากรักควรฉันเทียมเชยฉันแล้ว รัก
ผมมา2 ปีเอา2
กี่ปี
ปีเต็มๆนี่แหละคือ2 ปีเนี่ยไม่ได้จับไมค์เลยครับมีเวทีเนี่ยครับขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดไชยามิตรชัยขออภัยไว้ด้วยนะครับ
มาสิ ค่ะ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะดูสิเนี่ย ใครจะไม่รักฝากตัวขนาดนี้แล้วก็บอกว่าในบอกแม่อย่าทิ้งเอนะ <laughs> ใช่ไหม
แม่ครับ
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
เมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นแม่คุยอะครับเขาแชทมาหาแม่กันเต็มเลยอะ
เอ้า
ชื่นใจนะ
ก็ตัวเองแบบบอกว่าไม่ได้เล่นมา2 ปีเอาไหมล่ะเออยากจะพูดคุยกับแฟนเพลงบ้างไหมล่ะจ๊ะ
แม่ล่ะครับแม่อยากคุยปะล่ะ
แม่ก็อยากคุยก็เดี๋ยวดูก่อนมีป่ะ
เห็นบอกว่าเขาสามารถที่จะ
ไม่รู้ คุยได้
คุยได้นะ
คุยได้อยู่ที่บ้าน
แม่ทักก่อนไหม
ให้แม่ทักก่อนเหรอ
แม่ทักก่อนไหม
อ่ะโอเคในฐานะที่
เพราะว่ามีแฟนๆมาไกลๆก็มีครับ
เดี๋ยวนะเอาจากเอาไกลๆเลยนะ
ครับ
อันนี้ไกลจริงเลยอ่ะ
ครับ
นิวยอร์ก
โอ้
นิวยอร์กเอาสักหน่อยไหม
ไกลจริง
ไกลจริง เอาเราก็อยากจะดูซิว่าเขาคิดถึงเราจริงหรือเปล่านะคะ
นะ
นี่มีน้องๆอยู่ที่นั่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้อง
มา อยู่ไหนแล้วครับ
ขอเช็คกันก่อนนะว่ายังไงมาหรือยังคะ
ได้ไหมได้ไหม โอ้ แต่ผมอะ
เราจริงๆเอก็ไปทั่ว โลกเหมือนกันนะอยู่ว่าเป็น
ผม ไปเชื่อไหมแม่ผมไปนะครับอย่างไปฮาวายไปอะไรเงี้ยนะครับพอบินไปอะร้องเพลงเสร็จกลับเลยไม่มีโอกาสได้เที่ยวได้อะไรด้วยนะ
จ้ะ อันนี้ก็ชีวิตของศิลปินเป็นอย่างนี้จริงๆใช่เพราะว่าคิวมันจะเยอะๆมันจะแน่นๆทุกวันใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนี้จริงๆครับ แล้วก็หลายที่เลยครับที่ถูกแบบไม่สามารถจริงๆครับเพราะว่า
แล้วเวลาไปทัวร์ต่างประเทศนะคะผมจะเล่นรัฐนี้ไปรัฐนี้รัฐนี้ตลอดใช่ไหมคะก็ย้ายไปเรื่อยๆไม่ได้เที่ยว
ใช่ครับก็ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เที่ยวเลยครับไปทำงานจริงๆ
อือฮึ ใช่นะคะ
แต่ไปก็แฟนๆน่ารักเนาะอย่างที่ต่างประเทศนะครับที่เวลาที่เขาอยู่เขาเจอพวกเราอะเราอบอุ่นมากๆนะแม่นะ เหมือนตอนนี้รู้เลยว่าเขาดูพวกเราคุยกันอยู่เนี่ยไฟแดงๆเนี่ยเขายิ้มหาเราอยู่
แน่นอน นั่นน่ะยิ้มแห่สวัสดีค่ะคิดถึงกันมากป่ะเนี่ย
คิดถึงนะคะ
คิดถึงมากๆเลยนะคะวันนี้ผิดพลาดอะไรก็แม่ก็ขออภัยเหมือนกันนะคะโอ้โห
ไม่พลาดเลยแม่แม่จะมาพลาดอะไรไม่เห็นแม่พลาดสักจุดหนึ่งวันนี้
เอาลูกไม่เห็นเมื่อกี้เขาขึ้นเนื้อมานะแม่เราคนละร้องคนละเนื้อเลยเมื่อกี้เนี่ยลมสว่างเนี่ยแม่จะแบบจะเป็นลมตัวเองอ้าวทำไมคุณแม่ หายไปไหนนะเป็นไปได้นะคะเพราะบางทีมันก็จะมีอาการแบบ
เอาอย่างนี้ครับคุณแม่ครับผมว่านะมีแฟนจากที่
คะ เหรอคะอ๋อพี่โอ๊ตอ๋อค่ะ
ใครครับคนนี้เขาเป็นใครครับแม่
ถามกันเลยไหมคะ
คนนี้เขาเป็นใครครับแม่ครับเขาเดินขึ้นมาเขามากระซิบครับแม่ครับ
คุณเป็นใครคะ ไม่ได้มีอยู่ในคิว ไม่อยู่ในคิวนะลูกแต่เขาใส่เสื้อสีดำแสดงว่าต้องเป็นทีมเราล่ะ
ใช่ ต้องทีมเราแหละต้องคนรู้จักกันแหละแม่
สงสัยไปหมดใช่ไหมเอาทำไงในนิวยอร์กไม่มาแล้วเนี่ยสงสัยพี่รู้แม่รู้แล้ว
สงสัย
เวลาต่างกันน่ะ
จริงนั่นไง
เขาเป็นคนนอนดึกแล้วเขาบอกว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกลืมตั้งนาฬิกาปลุก
ฮัลโหลตื่นด้วยนะครับ
Wake up wake up wake up ที่นั่นเช้ามาก
ไม่เป็นไรครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมี
ไม่เป็นไรเอางั้น
ที่ไหนก่อนราชบุรี
เอาราชบุรีแล้วกันนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันก็เป็น
ใช่ป่ะแม่ นะ
ครอบครัวของคุณแม่เลยนะของแม่เลยนะเป็น
ครับครับ
family จะไม่ได้ก็เป็นแฟนคลับเป็นนันทิดา family ค่ะเพราะเขามีความรักที่มายาวนานมากนะคะไปที่ราชบุรีกันค่ะมาดูซิอยู่ตรงไหนนะ
ครับ มาไหม เอ้ยนี่ใช่ป่ะแม่
นั่นน่ะนั่นน่ะจากไหนบ้างล่ะลูก
ได้ค่ะเพื่อมาดูคอนเสิร์ตนี้เลย จากกาญจนบุรีเพชรบุรีแล้วก็ที่กรุงเทพแล้วก็มีราชบุรีแล้วก็มีทางอีสานด้วยค่ะ
เนี่ย
โอ้โหครับตอนนี้สัญญาณมาแล้วครับเขาบอกว่านิวยอร์กมาแล้วครับ
ครับ นาฬิกาเขาคงเพิ่งปลุกสิท่าเขาตั้งเวลาให้ตรงเวลากับไทยมากเลย
อันเนี้ยแม่ต้องคุยกับเขาเองแล้ว
โอ้
แม่ต้องคุยกับเขาเองแล้วนะครับติดไปแล้วครับ
ไม่แน่ใจนะ Wake up wake up
โอ๊ต พี่โอ๊ตเตรียมตัวนะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมแบบเนี้ย
ชอบไหม
ชอบครับชอบครับเพลินดีครับ
เพลินดีเนอะนี่มีอย่างนี้บ่อยๆก็ดีนะมีบ่อยๆแบบนี้พี่คิดถึงมากเลยโอ้จ๋าคิดถึงมากๆอยากกลับไปเยี่ยมน้องๆนะคะคิดถึงบิลด้วย ทำไมไม่ปลุกบิลมาฟังเพลงไอด้วยล่ะบิลอะไม่อยู่แล้ว
หน้าผมไม่พร้อมครับเมื่อกี้ก็เปิดตอน
อ๋อ
Mr. Postman ที่ยืนเต้นกันอยู่เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ ของผมบ้างดิ
เอาสิจะเอาที่ไหนก่อนเลยมาเลยเอาสิ
จริงนะ ของผมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คิดถึงอยู่
เมื่อกี้แม่นิวยอร์ก
ของผมอ่ะ เบลเยียมดีกว่า
โอ้โหยุโรปได้เลยมาสิ
ได้ป่ะแม่
ได้เลยครบเลยครบเลย
นะครับ เพราะว่าผมนะสาเหตุที่ต้องคุยกับท่านเนี่ยผมเคยไปแล้วก็พี่น่ารักมากเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นแล้วก็คือพาเราเที่ยวไปอยู่เหมือนครอบครัวจริงๆเขารักเราอะครับแล้วเราก็เลยยังอยู่ในใจเขาอุ้ย
พี่ เราเชื่อสีแดงทั้งทีมนี่
แม่น้องแป้งแล้วก็เด็กๆในคณะกัน
เตรียมตัวกันเลยนะเนี่ย
เตรียมตัวเต้นกันด้วยแน่ๆเลย ข้างหลังเนี่ยต้องมีการเต้นเกิดขึ้นน่ะ เมื่อกี้เต้นหรือเปล่าแบงค์
ชื่ออะไรคะมีครับ
น้องแบงค์ มีครับมีครับด้วยนะ
มีครับนะครับมี ตั้งคุณคือใคร ฉันสงสัยไม่รู้ทำไมจึงติดใจเสียคุณถามใจตัวเองว่าทำไม ต้องใครเพียงแต่คุณต้องติดตามคุณเรื่อยมา เปิดเพลงที่ใจคนฟัง ทุกๆครั้งที่เสียงคุณดังก็ช่างไปแสนไกลฉันเองเวลาเปิดฟังคุณเปิดเพลงไปที่ใดไม่อยากฟังใครเท่าคุณ อยากจะเห็นตัวจริงๆเขานิ่งดังวาจา มองตาแล้วจะคุยกับฉัน แต่คนนั้นเขามีเพียงเสียงมาคุยกันหากวันไหนรายการทุกวันจากใจ